สวัสดีครับ ผมสินแสการเงินวันนี้มา อี พี ที่ ยี่สิบ เราเห็นด้วยไหมครับว่าหน้าที่เงินเนี่ยสร้างความมั่งคั่งเติมเต็มความฝันให้ชีวิตมีคุณค่าอย่างมั่นคง จงใช้ความพยายามอย่างสม่ำเสมอมีวินัย จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ทุกช่วงชีวิตดูที่สุขใจสบายใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องมีเงินใช้ถึงจะดีที่สุด จริงไหมสินแสการเงินไม่ต้องการให้คุณมีความต้องการ จะมีเงินมากๆ หรือตกเป็นทาสของเงิน แต่ต้องการให้มีศาสตร์ที่ทำให้สำเร็จ และมีศีลที่ทำให้มีความสุข เราต้องตั้งคำถามครับว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไร จริงๆ ลองลิสต์ขึ้นมาแล้วลองทบทวนนะครับ มีความคิดอะไร มีความรู้สึกอะไร มีความชอบอะไร มีความสุขจากสิ่งที่ต้องการและลงมือทำสิ่งนั้น ทุกวันอย่างมีวินัยสม่ำเสมอ โดยไม่ล้มเลิก หน้าที่ของเงินเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งนะครับสินแสการเงินขอกล่าวให้ทราบถึงความสำคัญของการเงินก็คือเป็นตัวกลางสำหรับการแลกเปลี่ยนสิ่งของระหว่างกันเปรียบเทียบกับมูลค่าใช้ลงบัญชีแบบสากลรักษามูลค่าสิ่งของสะสมได้ และใช้ชำระหนี้ในอนาคต ถ้าเรามีต้นทางทางการเงินที่ดีก็จะมีทุกอย่างด้วยเงิน บางสิ่งที่เงินอาจซื้อไม่ได้เป็นรูปธรรมก็คือเวลาสุขภาพและความตาย ความสุขที่แท้จริงมีเงินน้อยก็อยากมีเงินมาก แล้วต้องทะเยอทะยานก็เครียดมากเพื่อให้สมหวังบางคนมีเงินมากไม่มีภาระไม่มีห่วง เดินหน้าไปตามข้อความก็จะสะดวก ถ้ามีเงินก็ทำให้ทุกอย่างสะดวกจริง หากมีเงินเพิ่มมากขึ้นระดับหนึ่งอาจทำให้ความสุขเพิ่ม แต่เมื่อเงินเพิ่มไปเรื่อยๆความสุขอาจไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม เพราะว่าความสุขจะเพิ่มตามระดับที่เราพอใจก็คือพอเท่านั้น ถ้าเรารู้จักพอเราก็จะมีความสุข การมีเงินมากกว่านั้นก็ไม่ได้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นเลย ถ้าเราพอ ดังนั้นเงินและความสุขจากการใช้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่แท้จริง และรู้จักคำว่าพอ ตัวอย่างที่จะเป็นประโยชน์ การใช้เงินเพื่อลดเวลา ประหยัดเวลาประหยัดการเดินทาง เงินช่วยให้การเดินทางน้อยลง แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยการใช้เงิน อย่างเช่นเราใช้ บี ที เอส เราใช้รถใต้ดิน อย่างเงี้ยเป็นต้น สินแสการเงินก็อยากจะบอกว่าเงินมีความสำคัญเพราะทุกชีวิตจำเป็นต้องใช้เงิน ดังนั้นคุณต้องมีเงินสำหรับไว้ในยามฉุกเฉิน เพื่อว่าเดือดร้อนต้องใช้เงิน เราจะได้ไม่ต้องลำบาก ดังนั้นการออมเงินและการลงทุนจึงจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือเจ้าของกิจการหรือทำงานกินเงินเดือนและทุกๆอาชีพ ถ้าใช้เกินจำเป็นจะทำให้ลำบาก เราต้องรู้จักออมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ได้เงินสำหรับซื้อบ้านซื้อรถเตรียมแต่งงานใช้ท่องเที่ยวใช้สร้างธุรกิจหรือตามเป้าหมายของเราที่เรามีความฝันที่ต้องทำถ้าเราไม่ออมก็ไม่เหลือเผื่อให้พอถึงวัยเกษียณ ซินแสการเงินอยากจะแนะนำให้คิดเรื่องการออมว่าจะออมเมื่อไหร่ออมเท่าไหร่ให้ดูว่าต้องการมีทรัพย์มรดกเท่าไหร่อยากมีเงินสดเท่าไหร่ แล้วก็ต้องการไปต่อยอดสร้างธุรกิจไหมหรือเอาไว้ลงทุนในการหุ้นอสังหาริมทรัพย์ที่เรามีความต้องการ และควรจะเริ่มออมอย่างไร นอกจากนั้นเนี่ยเราต้องบริหารหนี้สินให้เป็นนะครับคุณขาขอแนะนำว่าหนี้สินต้องชำระให้เร็วที่สุดและอยากจะแนะนำว่าควรชำระให้เป็นประโยชน์มากที่สุด และรู้จักหาแหล่งเงินที่มีดอกเบี้ยต่ำเพื่อปลดหนี้ก้อนใหญ่รวมทั้งทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีเงินสดลดเสี่ยงและทำให้งอกเงยและช่วยให้ประหยัดภาษี ใช้จนชีวิตหาไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้มีเงินเพื่อความสะดวกสบาย และก็วางแผนสร้างอนาคต ยืดหยุ่นและก็ทำให้เรามีอิสระในการเลือกใช้เลือกสิ่งของตามความต้องการ เงินไม่ได้เพียงแค่เป็นกลไกทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคน